สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่เอ่อแฟนบอลพรีเมียร์ลีกกำลังจับตามองเลย คือการปะทะกันของสองกองหน้าที่แบบว่าสไตล์ต่างกันแต่น่าสนใจมากๆ Benjamin Šeško ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ Viktor Gyökeres ที่ Arsenal เพิ่งได้ตัวมาครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสองดีลใหญ่ที่น่าจับตาจริง ๆ ในตลาดรอบล่าสุดเลย
วันนี้เราก็จะมาเอ่อลงรายละเอียดเทียบกันจุดต่อจุดเลยนะครับ จากข้อมูลที่เราพอจะรวบรวมมาได้ ทั้งสถิติบทวิเคราะห์ต่างๆ หรือความเห็นจากแฟนบอล
ค่ะ เราจะพยายามให้ภาพที่ชัดเจนที่สุดนะคะว่า แต่ละคนมีจุดเด่น จุดที่ต้องพัฒนา หรือว่าสไตล์การเล่นเป็นยังไง โดยอิงจากข้อมูลที่มีค่ะ
ใช่ครับ ไม่มีความเห็นส่วนตัวเข้าไปปนแน่นอน เพื่อให้ได้ข้อมูลไปลองคิดตามกันดูนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ ถ้าอิงจาก Transfermarkt ตอนนี้เชสโกอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ สูงมากนะคะ หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร เป็นคนสโลวีเนีย ติดทีมชาติไปแล้วเอ่อสี่สิบ กว่านัด ยิงไป สิบหก ประตู อยู่แมนยูสัญญายาวเลยถึงปี สองพันสามสิบ มูลค่าตอนนี้ก็ประเมินไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรค่ะ
อืม เจ็ดสิบ ล้านยูโร อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนผลงานในฤดูกาลนี้ที่เพิ่งเริ่มไปนะคะ ลงเล่นรวมๆไป เจ็ด นัด ยิงได้ หนึ่ง ประตู ประตูนั้นเกิดในเกมลีกกับเบรนท์ฟอร์ดค่ะ คือในลีกเนี่ยลงไป หก นัด เป็นตัวจริง สาม สำรอง สาม เวลารวมในสนามก็ประมาณเกือบเกือบสี่ร้อย นาที ก็ดูเหมือนยังค่อยๆ ปรับตัวอยู่นะคะ
ครับครับ ดูเหมือนยังต้องใช้เวลาหน่อย แล้วทางฝั่งเกียวเคเรสล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ส่วน Viktor Gyökeres นะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว สูง หนึ่งจุดแปดเก้า เมตร ก็เตี้ยกว่าเชสโกนิดหน่อย สัญชาติสวีเดนค่ะ ติดทีมชาติไป ยี่สิบแปด นัด ยิง สิบห้า ประตู ก็ถือว่าสถิติทีมชาติค่อนข้างดีนะคะ ย้ายมา Arsenal เมื่อกรกฎาคม สัญญาก็ยาวถึง สองพันสามสิบ เหมือนกัน มูลค่าตลาดขยับสูงกว่านิดนึงที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรค่ะ
อ๋อ มูลค่าใกล้เคียงกัน แต่เกียวเคเรสสูงกว่าหน่อย
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือสถิติเปิดตัวฤดูกาลนี้ค่ะ ลงเล่นไป เจ็ด นัดเท่ากัน แต่ยิงไปแล้ว สาม ประตู ที่สำคัญคือในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลงเป็นตัวจริงตลอดเลย ห้า นัด ยิงไป สาม ลูกแล้ว มีเกมกับลีดส์ที่ยิง สอง ลูก แล้วก็เกมกับฟอเรสต์อีกลูกหนึ่งค่ะ ดูเหมือนว่าจะเข้ามายึดตัวหลักได้ค่อนข้างเร็วเลย
โอ้โห อันนี้ต่างกันชัดเลยนะครับ คนหนึ่งค่อยเป็นค่อยไป อีกคนนี่ลงตัวจริงต่อเนื่อง ยิงประตูได้ด้วย ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญอีกอย่าง รูปร่างกายภาพเลยครับ สูงต่างกันพอสมควรเลย ตรงนี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบยังไงบ้างครับ ในแง่ความเร็วความแข็งแกร่ง
ค่ะ ถ้าเรื่องความสูงนี่ชัดเจนเลย เชสโกได้เปรียบเยอะมาก หนึ่งจุดเก้าห้า นี่คือแบบสูงเด่นเลยในสนาม ทำให้ลูกกลางอากาศนี่เป็นจุดแข็งแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะโหม่งทำประตูเองหรือว่าพักบอลให้เพื่อน มีข้อมูลจากหลายแหล่งบอกว่า โครงสร้างร่างกายดี แข็งแกร่งโดยธรรมชาติ แล้วก็ถึงจะสูงแต่ก็ไม่ได้ช้านะคะ มีความเร็วที่ดีด้วย ความเป็นนักกีฬาหรือ athleticism เนี่ยเด่นมากค่ะ
อืม สูงแต่เร็วด้วยนี่น่าสนใจครับ
คือใช้ความแข็งแกร่งพาบอลไปข้างหน้าได้ดีมาก การพาบอลลุยหรือ progressive carries เนี่ยเป็นอาวุธหลักเขาเลย สไตล์จะดูดิบๆหน่อย เน้นทางตรงไปหาประตูให้เร็วที่สุดค่ะ
ฟังดูเป็นจุดเด่นคนละแบบชัดเจนเลย คนหนึ่งสูงโปร่ง ลูกกลางอากาศดี อีกคนแกร่ง ทะลุทะลวงเหมือนรถถัง แล้วพอลงไปเล่นจริง ๆ จุดแข็งตรงนี้มันส่งผลต่อสไตล์หรือว่าแท็กติกที่ทีมต้องปรับต่างกันยังไงบ้างครับ
ส่งผลแน่นอนค่ะ อย่างความสูงของเชสโก้เนี่ยก็ทำให้ทีมเล่นลูกครอสจากด้านข้างได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นเป้าในเขตโทษได้ชัดเจน ส่วนความแข็งแกร่งความเร็วของเกียวเคเลส ก็เหมาะกับทีมที่อาจจะต้องการเล่นเกมโต้กลับเร็ว หรือใช้พลังเข้าสู้กับกองหลังโดยตรง การพาบอลลุยของเขานี่เด่นจริง ๆ นะคะ แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าสไตล์ลุยเดี่ยวแบบนี้ พอมาเจอเกมรับพรีเมียร์ลีกที่เอ่อพื้นที่น้อยลงกองหลังมีระบบมากขึ้นจะยังทำได้ดีแค่ไหน
อ๋ออันนี้น่าคิดครับ
อันนี้ต้องรอดูค่ะ ส่วนเชสโกเองถึงจะสูง แต่ก็มีข้อมูลนะคะว่าตอนอยู่เยอรมันเนี่ย สถิติการวิ่งสปรินต์ด้วยความเข้มข้นสูงหรือ high intensity sprints เนี่ยดีมาก ซึ่งก็มีประโยชน์กับการ pressing ตามแท็กติกสมัยใหม่ค่ะ
ครับ ชัดเจนเรื่องกายภาพไปแล้ว มาถึงเรื่องสำคัญที่สุดของกองหน้าเลย การจบสกอร์ การส่งบอลเข้าประตู ใครคมกว่ากัน ใครนิ่งกว่าในจังหวะสำคัญ แล้วก็ใครดูจะมีแววรักษาความสม่ำเสมอได้ดีกว่ากันครับ จากข้อมูลที่เรามี
ประเด็นนี้อืมซับซ้อนนิดนึงค่ะ คือถ้าดูแค่ตัวเลขดิบๆ เลยนะ ฤดูกาลก่อนเกียวเคเรสที่ Sporting Lisbon นี่คือยิงเยอะมากจริง ๆ ห้าสิบสี่ ประตูรวมทุกรายการ
ห้าสิบสี่
ใช่ค่ะ แต่แต่ก็ต้องมีดอกจันโตๆไว้เลย อย่างแรกคือมีลูกจุดโทษรวมอยู่เยอะพอสมควร อย่างที่สองก็คือต้องยอมรับว่าลีกโปรตุเกสความเข้มข้นอาจจะยังไม่เท่าพรีเมียร์ลีก อันนี้คือคำถามใหญ่เลยว่าจะยิงได้เยอะแบบนี้ในอังกฤษไหม
ครับ เข้าใจได้เรื่องความต่างของลีก
แต่สิ่งที่เกียวเคเรสมีแน่ ๆ คือปริมาณโอกาสค่ะ เขามีโอกาสยิงเยอะมาก เฉลี่ยเกือบ สี่ ครั้งต่อเกม สามจุดเก้า เทียบกับเชสโกที่ประมาณ สองจุดสาม ครั้งต่อเกมเท่านั้นเอง
ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อัตราการเปลี่ยนโอกาสสำคัญเป็นประตู หรือ Big Chance Conversion เขาก็สูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เทียบกับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของเชสโก ส่วนสไตล์การยิง มีคนใน Reddit เขาบรรยายได้เห็นภาพมากเลยค่ะว่าแบบส่งพลังไม่ต้องสวยงามมากแต่ยิงแต่ละทีเหมือนจะฝังโกลอะไรเงี้ย คล้ายๆเจมี่วาร์ดี้ตอน peak ๆอะค่ะ
นึกภาพออกเลย เน้นตูมเดียวหาย แต่ก็มีคำถามเรื่องลีกกับจุดโทษอย่างที่ว่า แล้วมีข้อมูลไหมครับว่า พอเจอทีมใหญ่ ๆ หรือเกมกดดัน ผลงานการยิงประตูเป็นยังไงบ้าง
มีค่ะ มีการวิเคราะห์ใน Reddit ที่เขาใช้ค่า Elo Rating มาวัดความแกร่งของทีมคู่แข่ง แล้วก็พบว่าเออผลงานการยิงประตูของเกียวเคเรสอาจจะ drop ลงหน่อยเวลาเจอทีมที่แกร่งกว่ามากๆ
อ๋อ
แต่เรื่องนี้ก็มีคนแย้งเยอะค่ะ คือต้องดูบริบทด้วย บางทีคุณภาพทีมโดยรวม Sporting อาจจะเป็นรองทำให้เขาโดดเดี่ยว หรือบางทีตัวปั้นเกมเจ็บก็ส่งผล แล้วก็มีคนยกตัวอย่างเกมในแชมเปี้ยนลีกที่เขาทำได้ดี หรือแย้งว่ากองหน้าระดับโลกอย่างฮาลันเองก็ยิงทีมเล็กได้เยอะกว่าทีมใหญ่อยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
ครับ ครับ ก็มีหลายมุมมองจริง ๆ และทางฝั่งเชสโก้ล่ะครับ ปริมาณยิงน้อยกว่าก็จริง แต่เรื่องคุณภาพความคมเป็นยังไงบ้าง
เชสโก้ถึงจะยิงน้อยกว่า แต่จุดเด่นเขาคือประสิทธิภาพค่ะ ฤดูกาลก่อนกับไลป์ซิกก็ยิงรวมไป ยี่สิบเอ็ด ประตู สิบแปด ลูกในลีก ถือว่าเยอะมากสำหรับเด็กอายุเท่านั้น มีข้อมูลบอกว่าการจบสกอร์ของเขาเนี่ยถูกชมว่าเกินวัยมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ที่น่าสนใจมากๆ คือสถิติการยิงประตูได้เกินค่า เอ็กซ์ จี หรือ expected goals ที่ไลป์ซิกค่ะ
เอ็กซ์ จี นี่คือค่าความน่าจะเป็นที่จะได้ประตูจากโอกาสนั้นๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้ากองหน้าคนไหนยิงได้เกินค่า เอ็กซ์ จี บ่อยๆ ก็แปลว่าเขาคมกว่าค่าเฉลี่ย จบสกอร์ได้ดีเป็นพิเศษ ซึ่งเชสโก้ทำได้ดีตรงนี้ และลูกยิงเขาก็เอ่อทรงพลังมากๆค่ะ มีคนใน Reddit บอกเหมือนจรวดติดบูทเลย
โห ฟังดูดีเลยนะครับ คมแถมยิงแรงด้วย
ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ จุดที่ยังต้องจับตาดูคือปริมาณ โอกาสยิงที่น้อยกว่าเกียวเคเรสชัดเจน บางทีก็มีการเปรียบเทียบว่าอาจจะคล้ายๆปัญหาที่ฮอยลุนเจอตอนมาแมนยูใหม่ๆ คือ ถ้ากองหน้าได้บอลในจังหวะสุดท้ายน้อย โอกาสยิงก็น้อยตามจำนวนประตูก็อาจจะไม่เยอะเท่าที่ควรค่ะ
สรุปได้ว่าเกลเคเลสเด่นเรื่องปริมาณ สถิติจับต้องได้ แต่มีข้อแม้เรื่องลีกกับจุดโทษ ส่วนเชสโก้เด่นเรื่องประสิทธิภาพ ความคม แต่ต้องการโอกาสยิงที่มากขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ประเด็นปริมาณการยิงของเชสโก้เนี่ยก็ต้องดูว่าในระบบของแมนยูจะดีขึ้นไหม ส่วนเกียวเคเลสคำถามคือจะรักษาความสม่ำเสมอในลีกที่หินอย่างพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า ส่วนเรื่องผลงานเจอทีมใหญ่ที่ถกกัน ก็อย่างที่บอกค่ะ มีทั้งข้อมูลที่ชี้ว่า drop แต่ก็มีบริบทและตัวอย่างมาหักล้างได้เหมือนกัน
ครับผม นอกจากเรื่องในสนามแล้ว ปัจจัยอื่น ๆ อย่างเรื่องจิตใจ ประสบการณ์ ความนิ่ง หรือภาวะผู้นำสองคนนี้ต่างกันยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็ต่างกันพอสมควรเลยค่ะ เชสโกอายุแค่ ยี่สิบสอง แน่นอนว่ามีเวลาพัฒนาอีกเยอะมากๆ แต่ในทางกลับกันก็อาจจะยังต้องการเวลาสะสมประสบการณ์ สร้างความนิ่งในเกมใหญ่ ๆ ที่กดดันสูงๆ แต่จุดที่น่าชมคือ ตอนนั้นเขาตัดสินใจอยู่ไลป์ซิกต่ออีกปีเพื่อพัฒนาตัวเองก่อนค่อยย้าย ซึ่งก็แสดงว่าเขาเข้าใจตัวเองพอสมควรนะคะ
อืม เป็นการตัดสินใจที่ดูรอบคอบดีครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องทัศนคติมีข้อมูลบอกว่าเขามีความเอ่อห้าวหรือมั่นใจในตัวเองสูงมาก เคยเปรียบตัวเองกับฮาแลนด์ตั้งแต่อายุ สิบหก ไอดอลก็คือสลาตัน อิบราฮิโมวิช
โอ้โห ไอดอลสายแข็งเลย
ใช่ค่ะ ก็สะท้อนความเชื่อมั่นในตัวเองแบบสุดๆ ทีนี้ตัดมาที่เกียวเคเรสอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ประสบการณ์นี่คือโชกโชนเลย ผ่านมาหลายลีกทั้งสวีเดนแชมเปี้ยนชิพโปรตุเกส จนมาพรีเมียร์ลีก เจอความกดดันมาเยอะกว่า ข้อมูลจากแฟนบอลใน Reddit บอกว่า ทัศนคติเขาคือ หิวกระหาย จริงจัง มุ่งมั่ง มีความมั่นใจในสนามสูง หรือที่เรียกว่าหยิ่งในเกม Game Arrogance ซึ่งอาจจะช่วยเพิ่มความดุดันให้ทีมได้ แล้วเส้นทางอาชีพเขาก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ต้องสู้ต้องทำงานหนักจริง ๆ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ บางคนเปรียบว่าคล้ายๆเลวันดอฟสกี้เลยทำให้เขาดูเป็นคนที่ไม่กลัวความท้าทายใหม่ ๆ ค่ะ
ภาพชัดเลยครับ คนหนึ่งคือดาวรุ่งพุ่งแรง ความมั่นใจสูงปรี๊ด อีกคนคือคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว พิสูจน์ตัวเองมาเยอะ มีความมุ่งมั่นแบบกัดไม่ปล่อย
ใช่เลยค่ะ มีคนใช้คำว่าเกียวเคเลตเป็น late bloomer คือมาเก่งแบบก้าวกระโดดตอนอายุเยอะหน่อย ต่างจากเชสโก้ที่แบบแสงสปอตไลท์จับมาตั้งแต่เด็กๆ ถึงขนาดมีคนมองว่าเชสโก้มีแววจะเป็นเบอร์ เก้า แห่งยุคคนต่อไปได้เลยนะคะ ซึ่งก็เป็นการตั้งความหวังที่สูงมากๆค่ะ
ครับผม ทีนี้นอกจากการยิงประตูแล้ว บทบาทโดยรวมกับทีมล่ะครับ การเชื่อมเกม การเคลื่อนที่ การช่วยเกมรับ pressing อะไรพวกนี้ ใครทำได้ดีกว่า หรือสไตล์ต่างกันยังไงครับ
ในแง่การเล่นโดยรวมหรือ all round play ก็ดูจะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไปอีกค่ะสำหรับเชสโก้เนี่ยมีข้อมูลว่าเขากำลังพัฒนาเรื่องการเชื่อมเกมหรือ link up play พยายามเคลื่อนที่รอบๆ กรอบเขตโทษมากขึ้น ไม่ได้ยืนรออย่างเดียว ดูจาก heat map ก็จะเห็นว่าเขาชอบฉีกไปด้านข้างนิดนึง แล้วค่อยหาช่องเข้ามาจบสกอร์
อ๋อ ไม่ได้ยืนค้ำอย่างเดียว
ใช่ค่ะ แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่า ความสามารถในการลงต่ำมาล้วงบอล เชื่อมเกม คล้ายๆ บทบาท false nine แบบที่กองหน้าอาร์เซนอลยุคก่อนๆทำอาจจะยังไม่เด่นเท่าไหร่ ซึ่งก็อาจจะหมายความว่าทีมที่ใช้เขาอาจจะต้องปรับแท็กติกนิดหน่อยเพื่อให้เขาได้อยู่ในพื้นที่ที่ถนัดที่สุดคือการจบสกอร์ สถิติแอสซิสต์หรือการจ่ายบอลสร้างโอกาสก็น้อยกว่าเกียวเคเลสชัดเจนค่ะ
อืม เข้าใจครับ
แล้วก็มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจจาก Arsenal Therapy นะคะว่า บางทีการสัมผัสบอลแรก หรือการเล่นในที่แคบๆ ของเชสโคอาจจะดูเอ่อ clunky หรือยังไม่เนียนเท่าไหร่ แต่แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ทำช็อตมหัศจรรย์ที่คาดไม่ถึงได้เหมือนกัน แบบเกี่ยวบอลยากๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ แต่จุดเด่นมากๆที่ถูกพูดถึงคือการ pressing ขยันมากวิ่งกดดันด้วยความเข้มข้นสูง แต่ก็มีมุมมองว่าการเล่นหันหลังให้ประตูหรือ hold up play อาจจะยังไม่ใช่จุดแข็งที่สุดของเขาค่ะ
ฟังดูเชสโก้จะเป็นกองหน้าที่เน้นจังหวะเข้าทำกับการ pressing เป็นหลัก แล้วเกียวเคเลสล่ะครับ บทบาทโดยรวมต่างกันไหม
ให้เพื่อนได้ดีกว่า จากข้อมูลและความเห็นแฟนบอลสปอร์ติ้ง Heat Map ก็จะเห็นเขาสัมผัสบอลในพื้นที่กลางสนามหรือหน้ากรอบเขตโทษเยอะกว่า สถิติแอสซิสต์การจ่ายบอลสำคัญก็เหนือกว่าชัดเจนค่ะ
แสดงว่าลงมาเชื่อมเกมได้ดีกว่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ มีข้อมูลว่าเขาสามารถลงมารับบอลระหว่างลายได้ แต่อันนี้ก็อาจจะง่ายกว่าในลีกโปรตุเกสนะคะ แล้วจุดเด่นก็คือการพาบอลตะลุยใส่กองหลังอย่างที่บอกไป สไตล์เขาเลยดูตรงไปตรงมา มุ่งหาประตูเร็วที่สุด แล้วก็เป็นตัวเลือกในการเล่นบอลยาว ใช้ความแข็งแกร่งความเร็ว เล่นงานกองหลังได้ดี การใช้ตัวบังพลิกบอลหนีกองหลังนี่ทำได้น่าประทับใจมากค่ะ แต่ถ้าเทียบเรื่องลูกกลางอากาศก็อาจจะยังสู้ความสูงของเชสโก้ไม่ได้ค่ะ
การมีกองหน้า สอง สไตล์ที่ต่างกันชัดเจนแบบนี้มันส่งผลต่อแท็กติกของแมนยูไนเต็ดกับ Arsenal ยังไงบ้างครับ
ค่ะ เชสโก้ด้วยโปรไฟล์ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นกองหน้าประเภท รอเข้าฮอสหรือวิ่งหาช่องจบสกอร์มากกว่า จะเป็นตัวสร้างเกมเอง ซึ่งก็อาจจะหมายความว่าทีมอย่างแมนยูต้องมีตัวสนับสนุนคอยป้อนบอลให้เขาได้ยิงบ่อยๆ ต่างจากเกียวเกเลสที่ดูจะเชื่อมเกมได้ พาบอลไปเองได้รอบด้านกว่า แม้ว่าการเล่นในที่แคบๆ อาจจะยังต้องรอดูว่าจะเนียนแค่ไหนในพรีเมียร์ลีกนะคะ
ครับ
มีประเด็นน่าสนใจที่เคยคุยกันนะคะว่าจริง ๆ แล้วทีมระดับท็อปปัจจุบันเนี่ยต้องการกองหน้าแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างตัวเชื่อมเกมที่อาจจะไม่คมเท่า กับตัวจบสกอร์ธรรมชาติที่อาจจะมีส่วนร่วมน้อยกว่า แต่ทั้งคู่ก็มีประโยชน์ในเกมรับนะคะเชสโกเด่นเรื่อง pressing เกียวเกเลสก็แย่งบอลแดนสูงได้ดี ถ้าให้เปรียบง่ายๆ เชสโกอาจจะมีจังหวะติดขัดบ้าง แต่ก็มีช็อตว้าวได้ ส่วนเกียวเกเลสคือพลังความดุดัน ความแน่นอนในการบุกตะลุยค่ะ
ครับผม มาถึงประเด็นสุดท้ายครับ เรื่องความทนทานต่ออาการบาดเจ็บ แล้วก็ศักยภาพระยะยาวรวมถึงเรื่องมูลค่าในอนาคตด้วย ใครดูมีแนวโน้มดีกว่ากันครับ
เรื่องความทนทานหรือ injury record นี่ต้องบอกว่าสุดยอดทั้งคู่เลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ จากข้อมูลเชสโกเคยพลาดลงเล่นเพราะเจ็บแค่ สิบสาม นัดตลอดอาชีพ ส่วนเกียวเคเรสยิ่งกว่านั้นอีก พลาดไปแค่ ห้า นัดเองค่ะ น้อยมากๆ มีข้อมูลเสริมว่าฤดูกาลที่แล้วเชสโกลงเล่นบุนเดสลีกาไป สามสิบสาม จาก สามสิบสี่ เกม ไม่มีเจ็บเลย แสดงว่าทั้งคู่ดูแลร่างกายดีมาก โครงสร้างแข็งแรงทนทานค่ะ
โอ้โห อันนี้น่าทึ่งมากครับ ตัดปัญหาเรื่องเจ็บบ่อยไปได้เลย
ใช่ค่ะ ทีนี้พอมาดูเรื่องศักยภาพระยะยาว ตรงนี้จะต่างกันชัดเจนเพราะเรื่องอายุ เชสโกอายุแค่ ยี่สิบสอง ก็ถูกมองว่ายังมีพื้นที่ให้เติบโตอีกเยอะ มีโอกาสพัฒนาไปเป็นระดับโลกได้เลย หรือที่เขาเรียกว่ามีศักยภาพยูนิคอร์นคือหายากมีมูลค่าสูงได้ในอนาคต
ยูนิคอร์นเลย
ค่ะ แต่มันก็มาพร้อมความเสี่ยงนะคะ ถ้าปรับตัวไม่ได้ พัฒนาไม่ถึงจุดนั้น มูลค่าก็อาจจะตก แต่ถ้าเกิดปังขึ้นมาทีมก็คงไม่อยากขายเหมือนกัน ด้วยอายุเท่านี้สโมสรน่าจะมองเป็นการลงทุนระยะยาวมากกว่าค่ะ
ครับ เหมือนซื้ออนาคต เป็นการลงทุนที่เสี่ยงแต่ผลตอบแทนสูง แล้วเกียวเคเรสล่ะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้ว มุมมองต่างกันไหม
สำหรับเกียวเคเรสอายุ ยี่สิบเจ็ด ก็ถือว่ากำลังเข้าสู่ช่วงพีคหรืออาจจะพีคไปแล้วก็ได้ค่ะ เขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วระดับหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องการยิงประตู ความเสี่ยงระยะสั้นเลยอาจจะน้อยกว่า ทีมที่ซื้อมาอย่าง Arsenal ก็น่าจะหวังผลงานที่จับต้องได้เลยทันที มากกว่าจะมองเรื่องขายต่อทำกำไรค่ะ
เน้นใช้งานจริงตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ แต่แต่ก็มีคำถามเรื่องเพดานศักยภาพหรือ ceiling ของเขาเหมือนกันนะคะ ว่าจะไปถึงระดับ world class จริง ๆ ได้ไหม หรือจะเป็นแค่กองหน้าที่ดีมาก ๆ คนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกคล้าย ๆ กับระดับของวัตกินส์โทนี่หรือนูนเยสอะไรประมาณนั้นค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เป็น risk reward ที่ต่างกันจริง ๆ เชสโคเพดานสูง เสี่ยงสูง เกียวเคเรส พื้นฐานแน่นกว่า แต่เพดานอาจจะจำกัดกว่า
มากกว่า เชสโก้คือการลงทุนในของล้ำค่า ที่อาจจะกลายเป็นเพชรเม็ดงาม หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้ ส่วนเกียวเคเลสคือตัวเลือกที่ให้ความมั่นใจในผลงานได้มากกว่า แต่ก็อาจจะไม่ได้ว้าวถึงขั้นนั้น อายุที่ต่างกันก็สะท้อนกลยุทธ์สโมสรด้วยค่ะ ว่าเน้นสร้างทีมระยะยาว หรือต้องการความสำเร็จเร็วๆ
โอเคครับ ผมว่าเราได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากแล้วนะครับ สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็พอจะเห็นภาพเปรียบเทียบได้ว่าเชสโกคือดาวรุ่ง ยี่สิบสอง สูงใหญ่ หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร ลูกกลางอากาศดี คมเมื่อได้ยิง แต่โอกาสยิงยังน้อย มีศักยภาพไปได้ไกล pressing ดี แต่เชื่อมเกมยังต้องพัฒนา ส่วนเกียวเคเรสกำลัง peak ยี่สิบเจ็ด ประสบการณ์สูง แกร่ง ทรงพลังทะลุทะลวงดี พิสูจน์เรื่องยิงประตูมาแล้ว แต่มีข้อสังเกต เชื่อมเกมสร้างโอกาสดีกว่า แต่เพดานระยะยาวอาจไม่สูงเท่า ลูกกลางอากาศไม่เด่นเท่า ซึ่งทั้งคู่ก็กำลังพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ และสิ่งที่น่าคิดต่อจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันนะคะ ก็คือว่าด้วยโปรไฟล์ที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยุคปัจจุบันที่แท็กติกซับซ้อน กองหลังเก่งๆ เยอะ ความกดดันสูง กองหน้าสไตล์ไหนกันแน่ ที่จะสร้าง Impact หรือส่งผลกระทบต่อทีมได้มากกว่ากัน ระหว่างนักเตะที่มีแววระดับโลก แต่ยังต้องขัดเกลา กับกองหน้าที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าแข็งแกร่งไว้ใจได้ แต่ก็อาจจะ peak ไปแล้ว นี่เป็นคำถามที่เอ่อผลงานในสนามของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ ก็คงต้องให้ผลงานในสนามเป็นเครื่องพิสูจน์กันต่อไปนะครับ ชวนให้ทุกท่านที่ติดตามฟุตบอล ลองนำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณาประกอบ แล้วก็จับตาดูฟอร์มของทั้ง Benjamin Šeško และ Viktor Gyökeres กันอย่างใกล้ชิดในฤดูกาลนี้ เพื่อสร้างมุมมองของตัวเองกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ